อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมมาพบกับโชกุนรถเพชรนะ วันนี้ครับผมก็จะมาสอนการตั้งค่าแบบ R U OK เลยนะครับ นี่ครับยิงหัวแบบคมๆเลยนะครับ อ่ะอย่างแรกครับ อ่ะให้เรามาที่ตั้งค่านะครับ อ่ะก็สังเกตว่า อ่ะ อันหนึ่งนะครับ คนที่เล่นในคอมปรับที่อยู่ที่0นะครับ อันนี้อยู่ที่0ส่วนคนที่เล่นในโทรศัพท์จะปรับอยู่ที่90หรือ100ก็ได้ครับ ผมเล่นในโทรศัพท์100ครับ อ่ะ อันนี้ครับ ปรับได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมเลยครับ อันนี้ครับก็ปรับได้ทั้งมือถือแล้วก็ในคอม อันนี้ก็ปรับในเครื่องที่มือถือแล้วก็ในคอมได้เลย อันนี้ครับก็ปรับเหมือนกันได้เลยนะครับ ปรับได้มือถือแล้วก็ในคอมได้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปรับมือดับได้มือถือหรือในคอมก็ได้นะครับ ก็ดูกันตั้งค่าเสร็จแล้ว เราก็จะไปยิงกันเลย ทุกคนช่วยไปใส่เพนได้ด้วยนะครับ ทุกคนช่วยไปใส่เพนได้ด้วยนะครับ ทุกคนไม่ได้ซองชาร์จ แต่บางครั้งผมเอาขโมยตั้งค่าของ R U OK มานะ R U OK นะครับ ชาวต่างชาติชอบดูมากเลยนะครับ ที่ R U OK นะครับ ก็ไม่ค่อยโชว์กันตั้งค่าครับ ผมก็โทรไปหาพี่ R U OK นะครับ บอกว่าพี่ R U OK ครับ ผมขอแบบว่าสูตรตั้งค่ามาได้ไหมครับ ก็พี่ R U OK ก็บอกว่าได้นะครับ ได้เลยนะครับได้ ดูนี่นะทุกคน เฮ้ยเล่นเกือบไม่ตายมาแต่ตอนที่เราไปซ้อมใช่ไหมนี่แต่ตอนที่เราไปซ้อม มันก็ยิงหัวได้ ให้เราซ้อมไปเรื่อยๆเถอะ V5 ครับไม่มี VDS แล้วนะครับ สังเกตว่ามันไม่มีจุดสีม่วงตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่า Free Fire มันไม่ร่วมมือแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ใคร นี่ครับ นะ เดี๋ยวผมจะสอนยิงหัวเลยนะครับ ผมก็สอนยิงหัวไปแล้ว ถ้าทุกคนยังไม่ดูนะครับ ไปดูขั้นตอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันที่จุดสีเหลืองที่ผมถ่ายคลิปนะ ให้เราดึงเข้าไปสุดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้มันจะเอาหัวเลยนะครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะลากไปตรงหัวนะ นี่ วางไว้ที่คอหรือหน้าอกก็ได้นะเอ้ยหรือหน้าอก เอ้ยหรือตรงพุงก็ได้นะ R U OK ครับ เขาชอบไปสร้างห้องเนาะทุกคนครับ นี่ครับ ให้ทุกคนครับ นี่ แต่ว่าถ้าเราเล่นแบบเนี้ย ก็จะเข้าหัวทันที เดี๋ยวบางครั้งมันก็เข้าไป เดี๋ยวผมก็จะให้ดู อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ไม่อัปเกรดว่ะ มา อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทุกคนบอกว่ามีลาย R U OK ด้วย ใช่ครับผมมีลาย R U OK จอกจอกทุกคนยังไม่ได้คอมเมนต์มาเลยใช่ไหม เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน ต้องยิงหัวตรงนั้น นี่ครับ ทุกคนฝากใส่เพลงมาด้วยนะครับ โอ้โหทุกคนอัดตัวเฉย ก็ไม่เป็นไรนะ เฮ้ยทุกคน แป๊บนึงนะครับ เฮ้ยขอยิงคนแป๊บนะ แป๊บนึงนะครับทุกคนครับ แล้วนะครับทุกคน ผมไปตั้งค่ามาเมื่อกี้แล้วจะให้ มันหายตัวนะ เฮ้ย ทุกคนครับไม่เป็นไรนะครับ เกมมันก็เล่นด้วยความบันเทิงนะครับ ไอ้เกมมันก็เล่นด้วยความบันเทิงเจอจริง ทุกคนครับ คนปกตินะครับ ต้องอัด ผมเล่น Free Fire มาด้วย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย